สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการนทพ.พัฒนาประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 ครับ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 934 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย จังหวัดอุทัยธานี FM 88.75 MHz และ AM 1512 kHz วันนี้นะครับไปติดตามบรรยากาศของการอำนวยความสะดวกในการเดินทางของหน่วยขึ้นตรงของสำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับในการเดินทางเข้าไปรายงานตัวของผู้สมัครทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการประจำปี 2567 ครับ เริ่มต้นกันที่หน่วยพัฒนาการขึ้นที่ 12 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับกองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการขึ้นที่ 12 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาซึ่งทางหน่วยได้จัดเจ้าที่ฝ่ายกิจการพลเรือนทหารหน่วยพัฒนาการขึ้นที่ 2 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับพร้อมด้วยรถตู้โดยสาร 1 คันด้วยกันนะครับในการให้บริการสนับสนุนผู้ที่สมัครเข้ารับราชการทหารกองประจำการโดยวิธีการร้องขอกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์ประจำปี 2567 ในส่วนของกองบัญชาการกองทัพไทยที่ผ่านการคัดเลือกเข้ามอบตัวเพื่อแยกหน่วยเข้ารับการฝึกต่อไปนะครับณมณฑลฐานบกที่ 11 ถนนแจ้งวัฒนะแขวงทุ่งสองห้องเขตหลักสี่กรุงเทพมหานครครับ มาที่หน่วยพัฒนาการขึ้นที่ 13 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับซึ่งทางหน่วยได้จัดกำลังพลของหน่วยนะครับพร้อมกับรถยนต์โดยสารปรับอากาศขนาดเล็ก1คันด้วยกันนะครับในการสนับสนุนและอำนวยความสะดวกในการเดินทางเข้ารายงานตัวผู้สมัครทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการโดยวิธีการร้องขอกรณีพิเศษที่สมัครใจเข้ารับราชการทหารผ่านช่องทางออนไลน์ประจำปี 2567 ครับในส่วนของกองบัญชาการกองทัพไทยครับณจุดรับ หน่วยพัฒนาการขึ้นที่ 3 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาไปยังจุดส่งมณฑลทหารบกที่ 11 ถนนแจ้งวัฒนะแขวงทุ่งสองห้องเขตหลักสี่กรุงเทพมหานครครับ มาต่อที่หน่วยพัฒนาการขึ้นที่ 14 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับซึ่งทางหน่วยได้จัดกำลังพลของหน่วยอำนวยความสะดวกในการรายงานตัวพร้อมจัดรถรับส่งให้แก่นายธนชาติทิศนุกูลและครอบครัวนะครับในการเดินทางไปรายงานตัวข้าราชการทหารกองประจำการสังกัดกองบัญชาการกองทัพไทยตามหมายเลขประจำการผลัดที่ 1 วันที่ 1 พฤษภาคม 2567 ครับณอาคารโรงพละศึกษามณฑลทหารบกที่ 11 เขตหลักสี่กรุงเทพมหานครครับปิดท้ายกันที่หน่วยพัฒนาการขึ้นที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับซึ่งทางหน่วยได้จัดกำลังพลพร้อมกับยานพาหนะรับส่งเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้สมัครข้าราชการทหารกองประจำการโดยวิธีการร้องขอกรณีพิเศษครับเดินทางไปรายงานตัวเข้าเป็นทหารกองประจำการในผลัดที่ 1 นะครับณมณฑลทหารบกที่ 11 ถนนแจ้งวัฒนะแขวงทุ่งสองห้องเขตหลักสี่กรุงเทพมหานครครับ และนี่คือข่าวทั้งหมดนะครับในช่วงเวลาของรายการนทพ.พัฒนาประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 นะครับอัปเดตข่าวสารการปฏิบัติงานของหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ใหม่ในโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ
เราเหล่านทพ เราจะขอพัฒนาเพื่อชาติไทย สามัคคีร่วมกันเพื่อประชาชนไทย ป้องกันภัยพิบัติความขัดสน ทำสงครามสู้รบกับความยากจน รวมมวลชนสร้างสรรค์ความมั่นคง